สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ยอด
สวัสดีค่ะน้องบีม
มาแล้วครัวยอดสีของพี่ยอด
หายหน้าหายตาไปนาน
สามอาทิตย์เนี่ย
ที่ว่าสามอาทิตย์ของปิ๋มสองใช่ไหม
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
พี่ยอดนั่นแหละนานที่สุดไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
<laughs> ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นได้อะไรมาบ้าง
ได้มีดมา
อ๋อ
ได้มีดเซรามิกมาอันหนึ่ง
มีเซรามิกนี่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะคมมากเมื่อกี้ลองแล้ว
เออ
มันมันเหมือน
บ้านเราขายขายแพงอ่ะเห็นญี่ปุ่นมันราคาแบบโอ้โหซื้อเลย
อื ม มันเป็นนวัตกรรมใหม่เหรอ
นานแล้วนะพักหนึ่งแล้วล่ะอืม
จริงเหรอไม่อยู่ในวงการครัวก็เลยไม่รู
ไม่เคยไม่รู้ถ้าถ้าสังเกตบางคนอาจคิดว่าเป็นมีดพลาสติกเวลาพวกเชฟดังๆก็ทำ
้ ใช่หนูก็นึกว่าเอ๊ะเป็นแบบครัวเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันแพงมันแพงมันไฮโซ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันถูก
อืมแต่ถูกก็เป็นพันใช่ปะ
อืม เป็นหลักพันเหมือนกัน
เป็นหลักพันโอเควันนี้ นอกจากจะออกเล่าเรื่องไปเที่ยวละ
อืม
ค่ะก็เอ่ออาหารที่ญี่ปุ่นที่ได้ไปทานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ทุกทีที่ไปต่างประเทศนะจะคิดถึงอาหารไทยมากแต่ญี่ปุ่นยังไม่ไม่คิดถึงเลยเพราะว่าราเมงเป็นของโปรดพี่ยอดมาก
อ่า ไม่คิดถึงเลย อืมก็คงมีหลากหลายกว่าที่บ้านเราขายใช่ปะ
โอ้ หลากหลายมากน้ำซุปก็อร่อยมากอืมชีวิตนี้มีแต่เส้นพี่ยอด
นึกนึกภาพนี่ก็ต้องเป็นแบบร้านที่แบบ มีเชฟโชว์สดๆทำเส้นอย่างเงี้ยลวกเส้นมีทำซุป
อ่า มีบางร้านก็บางร้านก็ขายมาเป็นร้อยปีก็ไปชิมมา
อุ้ยคงจะอร่อยน่าดูอ่ะวิชานี่ก็ชอบกินราเมงเหมือนกัน
โอ้ happy มากมีความสุขมาก <laughs> เราทำไม่ได้เท่าเขา <laughs> คือน้ำซุปมันอร่อยมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านร้านแบบข้างทางหรือร้านตาม
มี อืม
สถานีรถไฟอะไรแบบนี้
มีไหมแบบ อยากจะนำเสนอมากเลยแบบมันเป็นน้ำซุปอะไรหรือว่าเส้นอะไรที่ตรงอยู่ตรงไหนอะค่ะที่อร่อยประทับใจมากเลย
ก็นี่นี่ร้อยร้อยปีเนี่ยที่เมืองที่เมืองที่เมืองที่เกียวโตนี่แหละ
ค่ะ อืม
คือขายกันมาตั้งหลายหลาย generation ละ
อืมราเมงร้านราเมงร้อยปีอย่างนี้เหรอ
เราเรียกว่าราเมงร้อยปีมันชื่ออะไรจำไม่ได้แต่ว่าขายเราก็แบบ
อืม
เรียบๆก็จะสไตล์ญี่ปุ่นนะไม่มีอะไรแต่น้ำซุปมันอร่อยแล้วก็เส้นก็เส้นเขาก็ก็ทำเองของเขาอะไรนะอืม
อื ม ค่ะ เนาะ อืมให้ฉายจริงๆเลยไม่ได้ไปฮันนีมูนแน่นอน
ต้องไปอีก ไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวพักผ่อนพักผ่อน
ไปเที่ยวไปเที่ยวกับเพื่อนเห็นแล้ว รูปแต่ไม่ได้เห็นเฟซพี่ยอดนะเห็นเฟซคนอื่นเขา
อ่าเขาแท็กมาก็เลยพี่เลยไม่โพสต์เลย
อืม โอเค วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับเมนูไทยๆแต่เมนูทางใต้นะใช่ปะ
อืม เออวันนี้โพสต์ไปกับคนบางคนเพิ่งเคยได้ยิน คำว่ามะม่วงเบา
มะม่วงเบาเนี่ยถ้าคนที่ไม่มีเพื่อนเป็นคนใต้หรือว่าไม่เคยไปเที่ยวทางใต้เนี่ยน่าจะไม่ค่อยรู้จักอะมะม่วงเบาหน้าตาแบบนี้แหละ
อืม
วันนี้พี่ยอดจะเสนอ สองเมนูแต่เมนูแรกที่เราจะนำเสนอคือน้ำพริกมะม่วงเบา
น้ำพริกมะม่วงเบากับ
น้ำพริกมะม่วงเบาแล้วก็น้ำมะม่วงเบาปั่นค่ะ
เบาปั่น ซึ่งไอ้มะม่วงเบามันมันทำได้หลากหลายมากทั้งของคาวของหวานเลยนะ
อืม
แกงส้มก็ได้นะ
ค่ะ
แกงส้มก็คือเอาไปแทนเปรี้ยว
อืม
ของมะนาวก็คือใส่แกงส้มปากใต้ทั่วไปน้ำปลากระพงแล้วก็หั่นอันนี้ใส่ลงไปเดือดก็กินนั่นคือนั่นคือของคาวก็ได้
อื ม อืม อืม มะม่วงเบาเนี่ยบางคนอาจจะเห็นลูกเล็กๆแบบนี้อาจว่าเป็นเป็นอ่ามะม่วงลูกเล็กๆของพันธุ์ทั่วไปหรือเปล่าไม่ใช่พันธุ์มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ อืม
อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วก็รอที่จะสุกใช่ไหมคะ
นี่ประมาณ นี่แค่นี้เออถ้าสุกก็คือเหลืองก็กินแบบสุกไปมันก็หอมคือมันมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือน
อืม อืม มัน
มะม่วงอื่น
มันหอมมีกลิ่นของมันนะคะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวเนาะอ่า
อืม อืมยางก็เยอะแต่ก็กลิ่นหอม
ใช่แล้วก็ เวลากินกับน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้แต่ของอีสานก็มีนะอาจจะคล้ายๆกับมะม่วง
พูดกันไปกลืนน้ำลายนะ
มะม่วงอะไรนะว่าของอีสานสามฤดู
ชื่ออะไร อ๋อก็หน้าตาแบบเนี้ย
คล้ายๆกันไซส์คล้ายๆแต่ว่ากลิ่นกลิ่นของของใต้จะ
อาจจะไม่เหมือน
คือพี่ไปดูใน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 ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานะก็ชื่อเดียวกันนะ
ค่ะค่ะ อ๋อหมายถึงว่าอยู่ใน
วงเดียวกันเออวงตระกูลเดียวกันอ่ะแต่ว่าทำไมกลิ่นของมะม่วงเบามันหอมกว่ามะม่วงสามฤดูก็ไม่รู้นะ
แวดวงเดียวกันนั่นแหละ อืม อืมอืม หนูเคยทานเนี่ยน้ำพริกมะม่วงเบาเนี่ยต้องทานกับเห็ดเม็ด
เห็ดเม็ด
อ่าเห็ดเม็ดนี่ก็อยู่แต่ทางใต้อ่ะ
ทางใต้ใช่ใช่
เนาะไม่เคยเห็นที่อื่นเพราะว่ามันเป็นเห็ดของต้นเสม็ดถูกป่ะต้นเสม็ดต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะเห็ด
ใช่ ก็คือหาดใหญ่เมื่อก่อนก็ชื่อโคกเสม็ดชุน
อืมเอาชื่อเก่าของหาดใหญ่เหรออ๋อมีต้นเสม็ดเยอะ
ชุมอ่าก็ว่ามีมีเห็ดมีเห็ดเสม็ดต้นเสม็ดเยอะแล้วเห็ดมันก็จะอร่อยเมื่อ
มันมันมันไม่เหมือนเห็ดอ่าเห็ดอะไรนะเห็ดหอมเห็ดโคนอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเนาะมันจะมีความละมุนเหรอเขาเรียกอะไรของมันอ่ะ
ไม่เหมือน ไม่รู้บางคนอาจจะบอกเมือกเมือก
เออแต่มันมากินกับกินกินกันเนี่ยมันจะเข้ามากเนาะโอเคก็เริ่มเข้าเมนูเลยแล้วกันนะ
<laughs> ลื่นๆแต่มันเข้าได้อะรสเปรี้ยวของเออ ทำเมนูเลยมี
มีอ่าวัตถุดิบในการทำมะม่วงเบาพระเอกแน่นอนแหละ
หลักคือมะม่วงเบาแต่ถ้าหามะม่วงเบาไม่ได้ก็มะม่วงเปรี้ยวอะแหละก็คือน้ำพริกมะม่วงทั่วไปแหละเป็นแต่ว่ามันจะหอมกว่ามะม่วงอื่นแค่นั้นเอง
คือเหมือนน้ำพริกกะปิอะ
ใช
แต่ว่าเอาอ่ามะม่วงเบามาแทนมะนาวถูกปะคะโอเคมันก็มีเครื่องอะไรบ้างคะพี่ยอด
่ มะม่วงเออ มีพริกขี้หนูมีน้ำตาลกุ้งแห้งป่น
อือฮึ
กะปิหอมกระเทียมเกลือแต่บางคนอาจจะชอบ
ค่ะ ค่ะ
เอาเปรี้ยวของมะนาวมาใส่เพิ่มก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เออ
เปรี้ยวแหลมๆนิดนึง ถ้าชอบรสชาติมะม่วงเบาก็เอาแค่นี้
ใช่ หรือแห้งไปก็เติมน้ำน้ำน้ำต้มสุกเพิ่มไปก็ได้ก็
อืม มีมีอีกอย่างหนึ่งแหละ ไม่ได้หาดูง่ายหนูว่ามันมันน้ำตาลแว่นเนี่ย ใช่ไหมคะน้ำตาลแว่นนี่หนูเห็นแต่ภาคใต้นะ
โอ้ เอาเหรอ
ที่อื่นไม่มีนะที่อื่นอาจจะเป็นน้ำตาลอ้อยอะไรอย่างนี้
เออใช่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 
น้ำตาลแว่นเนี่ยเขาจะ มันมันทำมาจากน้ำตาลของ
ต้นตะโนด
ต้นตะโนดแล้วก็ไอเนี่ยไอวงวงของมันเนี่ยเหมือนจะเป็นกาบของมันใช่ป่ะคะแล้วเขาก็จะมาหยอดหยอดอันนี้มันก็จะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันคนใต้เขาจะทำน้ำพริกต้องใช้น้ำตาลแว่นวันนี้พี่ยอดก็จะโชว์น้ำตาลแว่นด้วยเหมือนกัน
เออก็หมด เออ ถ้าบางคนก็เรียกน้ำผึ้งน้ำผึ้งแว่น
น้ำผึ้งแว่นเออเคยได้ยินเคยได้ยิน
<laughs> ก็คนแก่หน่อยนะน้ำผึ้งแว่นแต่ก็ใช้ได้กันหมดถ้าไม่มีนี่ก็
โอ โอเคค่ะ
ก็
เริ่มอะไรก่อน
ก็เอา มะม่วงแต่มะม่วงมะม่วงเบานี่ยางมันเยอะนะ
มีวิธีการตัดด้วยต้องตัดจาก
ก็ตัดตัดขั้วนี่ออกก่อนก็ได้เห็นไหมยางมันก็เยอะก็มา
โอเค อ่า
เอาสักสี่ลูกก็พอ
ค่ะในครกของเราเนี่ยนะคะอ่า
ใช่ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวปิ่มคั่วพริกคั่ว
ได้
อันนี้ให้พี่ไปพลางๆดีไหมเพราะว่า
ได้ได้
คือไม่คั่วก็ได้แหละแต่ถ้ามัน
มันจะหอมใช่ไหม
เออตอนเด็กๆยายยายก็มามา
แบบโบราณอะนะอ๋อหอม
จีเตาถ่านมันก็มีกลิ่นหน่อยนึงเราก็ติดมานะ
อือหือ
ชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดอะไรแล้วแต่นะ
เอาแบบรสชาติดั้งเดิมไปเลย
ดั้งเดิมไปเลย
อืมทานได้ทานได้
ขี้หนู
พริกขี้หนูแล้วก็หัวหอม
ก็เดี๋ยวคั่วทั้งเปลือกไปเลยค่อยมาแกะเปลือกออกนะ
ค่ะค่ะ หัวหอมกระเทียม
โอ้มีดมันคมจริงๆ
อัน อื้อหือนำเหนือ
หลังจากมีดไม่คมมาหลายเทป
<laughs>
สงสัยปีหน้าต้องไปญี่ปุ่นอีกรอบ
ไปทุกปีอยู่แล้วนี่
<laughs> มันไม่ใช่ปีอะปีแรกเพิ่งไปมา
อ๋อ โอเค ก็พริกก็ประมาณหกเจ็ดเม็ดอะเนาะแล้วก็
อืมถ้าเผ็ดมากกว่านี้ก็ยี่สิบเม็ดก็ได้นะแล้วแต่
หอมแด ง จัดไป
อืม
กระเทียม
ไม่เผ็ดไปนะ
อ่า น่าจะเผ็ดนะดูหน้าตา ไปอย่างนี้เลยได้ปะพี่ยอด
เออ
จัด
ใส่ไปเลย จริงๆน่าจะเผ็ดมากกว่านี้เนาะ
เหรอแล้วแต่
<laughs>
คั่วให้มันแบบหอมๆเลยนะ
เออเอ้ยมันมีรอยไหม้มีกลิ่นขึ้นมาหน่อยก็โอเคแล้วล่ะ
โอเค
ระหว่างนี้พี่ยอดก็จะซอย
จัดไป อันนี้ก็แบบหน้าตาคล้ายๆน้ำพริกกะปิแหละแต่ว่าหนูว่ามันมันไม่ธรรมดานะ
อืม ใช
มั่ นอร่อยตรงนี้มันหอมมะม่วงเบาอ่ะ
แล้วมันหลายอย่างเลยนะบางคนก็อาจจะมาทำเป็นยำใส่ปลาหมึกทอดกรอบใส่มะพร้าวคั่วใส่กุ้งสดเนี่ยก็ก็ได้เหมือนกัน
อืม ที่ที่ทานที่ใต้เนี่ยยำไข่แมงดาอ๋ออร่อยมากต้องต้องมีมะม่วงเบานะมะม่วงอื่นมันมัน
เออ คือมะม่วงเบามันจะแทนแทนรสเปรี้ยวของมะนาว
เปรี้ยวมันจะมันจะเป็นแบบของมันไงมันจะหอมหอม
ยิ่งใช่ ยิ่งถ้าช่วงช่วง ช่วงมะนาวแพงๆเนี่ยก็ใช้มะม่วงเบาก็ก็จะดี
เนาะ แต่ไปทางใต้นะน้ำพริกกะปิธรรมดามะนาวมีน้อยมากอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเป็นน้ำพริกมะม่วง
ใช่
ทาน
งั้นปิดแก๊สแล้วใช่ไหม
กินแล้วก็รอพี่ยอดแกะเปลือก มา
โอเค
อ่า
โอ้ เอาวางไว้นี้ก็ได้
และ
ยังร้อนอยู่เลย
นี่ก็หัวหอมใส่ไปเลยวิธีการตำก็คือใส่เครื่องไปพร้อมๆกันเลยใช่ปะ
อืม ที่จริงไม่ต้องคั่วก็ได้นะแต่ไหนแล้วก็ติดอะนะ
แต่มันจะหอมอ่ะ
<laughs> ใช่
คนคนโบราณเนาะส่วนใหญ่เครื่องจะไปคั่วมันจะได้กลิ่น
เออเตาถ่านด้วยนะเตาถ่านก็จะกินแบบคลาสสิก
ใช่ กระเทียมแล้วก็พริกก็ไม่ต้องปอกเนาะ
อืม
ไม่บางทีน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มนี่มันปอกนะเอามันลูกใหญ่ไงอันนี้ก็ไม่เหลืออะไร
อ๋อนี่ปอกก็เหลือแต่เหลือแต่เม็ดแล้ว เออปิ่มน่าจะสาธิตน้ำพริกหนุ่มเนาะใช่ไหม
จริงเหรอ หนูกลัวดิทำอร่อยแล้วแบบโห
น่าจะปิ่มออกงานแล้วนะ
หืม ส่วนใหญ่คือซื้อเครื่องสำเร็จ
เอาเหรอ
อุ้ยใช่ น้ำพริกอ่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออ
แต่น้ำพริกหนุ่มไม่มีเครื่องสำเร็จหรอกต้องทำต้องตำเอง
ต้องทำเองใช่ไหม
อืมเสียงครัวไทยมาแล้ว แล้วบอลไทยเป็นยังไงบ้าง
บอลไทยเท่าไหร่ละ
อ๋อยังยังยังโฆษณาโฆษณา เมื่อกี้ยังหนึ่งศูนย์นะ
หนึ่งศูนย์เลย
แต่ว่าเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยอะ ว่าอยากจะบินไปมาเลกัน
โดนลูกโทษ
จะไปจัดการกรรมการ <laughs> ขำๆเนาะ
เล่นขำๆเราเชื่อว่าตอนนี้คนก็ดูบอลกันอยู่
ใช่ ไม่มีใครเปิดดูเราแน่เลยไม่เป็นไรดูบอลเสร็จค่อยเปิดนะ
<laughs> เดี๋ยวพักครึ่งเออ
ใช่ ยอก็ตำไปพลางๆเพราะว่าดูบอลเสร็จทานได้เลย
เออ ใส่เกลือนิดหน่อยดีกว่านะ
ได้
ไม่ต้องมาก
เค็มนิดนึง
เพราะเดี๋ยวเอาเค็มจากกะปิแทนปึ๊บ
ค่ะ ค่ะ ใส่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ก็กะเอาไม่ถึงหนึ่งช้อนชาว้าวเห็นไหม
อืม อ่า จริงเหรอนิดนิดเองเหรอ โอเค เมื่อกี้ก็เครื่องทั้งหมดแล้วก็เกลือนิดนึงกะปิ
อืมกุ้งแห้ง
ค่ะ กุ้งแห้ง
ทุกอย่างกะเอา
อันนี้ก็ประมาณ
สองช้อนชา
สองช้อนชา
คือมันไม่เหมือนกับทำเค้กนะของก่อนที่
ค่ะ
มันต้องมีมีอะไรนะ
อะไรตวงค่ะใช
เป๊ะเออต้องตามสูตรเป๊ะ
่ อันนี้แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่สูตรสูตรมือของเราแหละมะม่วงเบาเลย
อืม อันนี้ก็มะม่วงเบาเลย
ค่ะ
ลงไปตำ
ดูสิง่ายๆอ่ะ
ง่าย
อารามพบทมาเยอะมากนะ
มันคล้ายส้มตำนะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่คล้ายๆคล้ายๆที่ที่เราชวนคุยนู่นนี่เพราะว่าไอ้เนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองในการทำอ่ะ
เออ
แต่รับรองอร่อยแน่นอน
ไม่รู้เหมือนกัน
อร่อยสิได้กลิ่นก็อร่อยแล้ว
บางคน <coughs> แล้วแต่รสว่าจะชอบเปรี้ยวชอบอะไรนะค่อยมาปรุงรสกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันแห้งไปก็อาจจะเติมน้ำต้มสุกไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม แต่ของแต่ของเหนือเนี่ยน้ำพริกอ่ะเขาจะอ่าน้ำพริกกะปินะเขาจะใส่น้ำปลาด้วย อือฮึ
อ๋อนี่มันได้เค็มจากจากกะปิมาหน่อยหนึ่งแล้วแหละ
ใช่ใช่
เค็มจากกะปิเค็มจาก
อืม นี่จัดผักมาสวย
ไปเก็บเคียงก่อน อ่า
ๆไปเลยมันนี่ นี่ก็ผักก็เหมือนเราทานน้ำพริกทั่วไปแหละเนาะเป็นผักสด
อ่า
เรียบร้อย เรามีช้อนแล้วใช่
นี่ละ
เนี่ยหน้าตามันก็เหมือนประมาณน้ำพริกกะปิแหละ
อืม
แล้วก็มีมะม่วง เป็นให้ความเปรี้ยว นี่จัดจานมานะ <laughs> สวยๆอ่า ก็เดี๋ยว พอเสิร์ฟน้ำพริกเสร็จแล้วก็พักแป๊บนึงเนาะขอเตรียมเครื่องเตรียมอะไรสำหรับน้ำมะม่วงเบาปั่นด้วย
แต่ นี่ถ้าพี่ยอดถ้า เผ็ดอาจจะเผ็ดมากกว่านี้อาจจะยี่สิบเม็ดก็ยัง
อืมไม่เผ็ดเลยเหรอ
ก็โอเคนะ กินกับไข่เจียวนะ
โอเค เรียบร้อยนะคะวันนี้เมนูของพี่ยอด น้ำพริกมะม่วงเบาของครัวยอดสีหน้าตาแบบนี้แหละ
มะม่วงเบา มะม่วงเบาก็หน้าตาอย่างนี้แหละ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ลากันนะ
อย่าง
เดี๋ยวขออีก
วันนี้สองเมนู
ใช่แถมมีสองเมนูเพราะหายไปนานเนาะเดี๋ยวน้ำมะม่วงเบาปั่นขอเตรียมอของแล้วก็เครื่องแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูจะน้ำแข็งให้
<laughs> อืม คือเครื่องพวกนี้ไม่ใช้เลยนะ
พี่ยอดก็แนะนำไปพังๆก็ได้นะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยว
ก็จะมีมะม่วงเบาไม่ต้องปอกเปลือก แล้วก็น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมซึ่ง เออก็ใช้ของอะไรนะมิตรผล มิตรผลก็ก็มีแบบน้ำเชื่อมสำเร็จรูปอยู่แล้วเราไม่ต้องไปเที่ยวชั่งตวงวัดอะไรอีกนะแล้วก็เกลือนะครับเดี๋ยวน้ำแข็งปิ่มก็จะเอามานะครับ เริ่มจาก เหมือนเดิม แก้วหนึ่งมะม่วงสักคือครั้งแรกที่เคยไปกินไปเจอที่สุราษฎร์ แล้วก็ทำมะม่วงเบาออกมาแล้วแบบโหน่ากินมาก
แล้วมะม่วงเนี่ยต้อง ไม่ต้องปอกเลยใช่ป่ะโอเค
ทั้งเปลือกเลย ทั้งเปลือกเลยเพราะนี่เราล้างแล้ว
ต้องใช้เขียงป่ะเนี่ยอย่างนี้เลยใช่ป่ะนี่
ไม่ต้อง เอาเม็ดออก
อ่ะอันนี้ให้เจ้าของเขาทอดีกว่าหนูทอไม่เป็น
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อย่างนี้ใช่ป่ะ
อืมใช่
อันนี้ก็เครื่องปั่นน้ำผลไม้ทั่วไปอย่างนี้แหละค่ะ
ทั่วไปมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเพียงแค่มี
ใส่อย่างนี้ไปเลยมะม่วงสองลูกเอาเม็ดออกด้วยนะเปลือกไม่ต้องออก
ครับ <laughs>
แต่ถ้าเอาเม็ดใส่มันจะขม
ผม
ค่ะนิดนึง
อืม
อ่าแล้วก็เกลือประมาณ
เกลือ
หนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้น้ำน้ำเชื่อม
ทุกอย่างกะหมด
อืม
คือถ้าไม่ถ้าไม่เดี๋ยวก็พอปัดออกมาถ้าไม่ชิมรสไม่ไม่ถูกเออเพราะว่าทุกคนก็
ก็เพิ่มเอา อาจจะไม่ชอบ
แก้วใครแก้มันอ่ะเออ
อ่าฮะเปรี้ยวหวานบางคนแบบเบาหวานก็อย่าอย่าไปหนักมากน้ำแข็งออกจากแก้วได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันมาจากตู้เย็น
แข็งมาก
โอเค
ต้องมาละลายกับหน้าผากพี่ยอด
โอเค <laughs> ต้องส่องอย่างเงี้ย สีดูไฮโซ
ใครจะกล้าชิม
หนูสิ
แต่พี่ว่ามันยังเปรี้ยวไปนะ
จริงเหรอ
เออเพราะพี่ใส่น้ำเชื่อมนิดเดียวเอง
อันนี้ชิมได้ปะ
อ่าชิมเลยลองปิมลองขาดอะไรเติมรสหน้างาน
เห็นไหม
เปรี้ยวปริสเลยใช่ไหม
อืมอร่อยมากโอเค
โอเคแล้วใช่ไหมเกลือเกลือไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ผ่าน ไม่ต้องแล้วเข้าเข้าที่เข้าทาง เอ๊
โอ้โห
สีแบบไฮโซมากนะจะบอกให้
ไฮโซ คือถ้าปอกเปลือกถ้าสีมันก็จะชืดไปเลยใช่
จะไม่ได้ใช่ป่ะมันก็จะขาวแต่อันนี้มันจะมีแบบเขียวของเปลือกมันอะ
ใช่ อืม
แล้วมันมันมันมีเนื้อเนื้อมะม่วงเบาด้วยไงคือน้ำลายชิมไหม
พี่จะทำเลอะทิชชู่เช็ดหน่อย
อันนี้ก็นะ นี่ก็วันนี้เรียบร้อยเนาะเอายอดสี
<laughs> เรียบร้อยสองเมนูจากมะม่วงเบาที่ไม่เบา
แบบ ใช่อัดอั้นกันมานานวันนี้ก็เตรียมมาหนึ่งตะกร้าเนี่ยจัดสองเมนูไปเลยก็อาทิตย์หน้าจะมีเมนูอะไรติดตามครัวยอดสีเนาะโอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ใช่ เออ เก็บ ก่อนสิ้นปีก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ